4 ราศีดวงการเงินดีจัดหนัก ช่วงแห่งการรับทรัพย์ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีต่อไปนี้ ดวงการเงินดีไม่มีลิมิต ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์ กระเป๋าสตางค์ของคุณจะคึกคัก เพราะรับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ การงาน ดวงชะตาของชาวราศีเมษค่อยๆก้าวหน้าไปทีละขั้น เหมือนคนที่กำลังก้าวขึ้นบันได ช่วงนี้ดวงดีมาก การงานของคุณจะก้าวหน้า สุขสมหวังดั่งใจหมายทุกประการ การเงินเปรียบดั่งช่วงแห่งการโกยเงิน ในช่วงนี้คุณจะหาเงินได้มาก จากหลายช่องทาง ความรักคนมีคู่ มีหลายเรื่องราวให้คุณรับผิดชอบ จนบางทีก็ลืมคนรักไปบ้าง แต่ไม่เคยคิดทิ้งกันแน่นอน ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎการงาน ในช่วงนี้ดวงดีจริง แต่คุณต้องเหนื่อยเพราะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆเข้ามาให้คุณต้องขบคิดอยู่ตลอด แนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานของใช้ด้วยมือของคุณเองเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น การเงินรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะสู้สักพักก่อนไม่ได้ แต่ก็ถือว่าราบรื่นดีไม่แย่แน่นอน ความรักคนมีคู่ แลดูจะเงียบๆไม่มีสีสันอะไร ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปไม่มีการเปลี่ยนแปลง ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลการงาน แต้มบุญเริ่มทำงานแล้ว ดวงการงานของชาวราศีตุลดี ความก้าวหน้าสมหวังกำลังมาเยือนในชีวิตอย่างต่อเนื่อง การเงินนอกจากจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรง หรืออานิสงส์จากความภาคเพียรในอดีตแล้ว ยังแถมมีโอกาสได้โชคลาภแบบบึ้มๆเช่นเดียวกัน ความรักคนมีคู่ยังรักกันโดยเฉพาะคนที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว แล้วความสัมพันธ์รักจะมั่นคงดุจภูเขาหิมาลัย ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนูการงาน ดวงดีไม่มีลิมิต เหมือนแสงแห่งความสำเร็จได้ส่องเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง คิดสิ่งใดก็สมใจปรารถนาแบบเกินคาด การเงินจะเรียกว่าเศรษฐีน้อยๆก็คงไม่ผิด เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์ กระเป๋าสตางค์ของคุณจะคึกคักเพราะรับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ ดวงความรักยังนิ่งๆ หากคุณมั่นคงในรัก และมองข้ามเรื่องจุกจิกไปบ้าง ก็ไม่มีปัญหาอะไร หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ